พระนามสุทิดาองค์ราชินี สง่าศรีคู่พระบารมีศรีสยาม ทรงอ่อนน้อมถ่อมตนกมลงาม ทั้งสยามรับรู้คู่พระบารมี ทรงเข้มแข็งปกป้องประคองคู่ คนไทยรู้คนไทยเห็นเป็นสักขี ว่าทรงเป็นตัวอย่างของสตรี ที่มุ่งดีใฝ่ธรรมนำประชา อารักขาเข้มแข็งแบ่งภาระ ไม่ลดละสนองคุณพระทรงศรี เพื่อต่อยอดโครงการอันมากมี พระบิดาองค์สวามีให้งอกงาม อายุครบ สี่สิบห้า ปี ราชินีสุทิดา ปวงประชารวมใจถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ยิ่งยืนนานทรง